ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน ก็มาต่ออีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่อายุเท่ากับแปลงเมื่อกี้นี้เหมือนกันนะครับ ก็คืออายุสี่สิบเจ็ดวันนะครับ ก็ทำการใส่ปุ๋ยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะก็ข้าวก็อยู่ในลักษณะต้นบิดนะครับ ต้นบิดเริ่มกลมนะครับ เขาเรียกว่าเหลี่ยม บิดเหลี่ยมแล้วก็ลบเหลี่ยมนะครับ ก็อย่างที่ใครหลายๆคนพูดนะครับ ผมอยากจะบอกนะครับว่า ผมไม่รู้หรอกพวกคุณจะเจอปัญหากับอะไรนะครับ ในแต่ละการทำนาของแต่ละคนนะนะ ผมให้คุณมองโอกาสให้เป็นนะครับ การผิดพลาด หรือว่าการล้มเหลวแต่ละคนอ่ะ มันจะสอนให้ท่านเก่ง จะสอนให้ท่านเข้าใจในการทำข้าวมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นบางคนมองว่าการทำข้าวมันยากเนี่ย แล้วเกิดอาการท้อ เกิดอาการไม่อยากทำ ไม่อยากจะลงทุนหรือว่าเดินต่อเนี่ย อันเนี้ยท่านก็จะไม่ประสบความสำเร็จในการทำ อุปสรรคอ่ะ มันมีทุกคนในแต่ละที่ในแต่ละปัญหา แต่มันอยู่ที่แนวทางของแต่ละคนแก้ปัญหาในรูปแบบใดนะครับ ปัญหาแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน รูปแบบการแก้ปัญหาก็แตกต่างกันนะครับสำหรับแนวทางผม ปัญหาที่ผมเจอ ผมมักจะไม่เจอปัญหาที่มันแบบปัญหาหนักๆอ่ะ ผมเจอแล้วแต่ผมก็อยากให้มันเจออีก แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่เจอครับ ปัญหาอะไรที่เราเจอแล้ว เราแก้ได้เราจะไม่กลับมาเจอ ปัญหาที่เราไม่เคยเจอ ส่วนใหญ่ถ้ามันจะมา มันก็จะมาในลักษณะที่เราเผลอ ไอ้ที่เราไม่ได้สนใจหรือว่าเราชะล่าใจ เช่นเรามองว่าข้าวเนี่ยสวย ข้าวเนี่ยดี เราก็ถึงได้ไม่ฉีดยาไม่ดูแลไม่บำรุง นั่นแหละครับ เราก็จะเจอในสิ่งใหม่ๆ เจอในปัญหาใหม่ๆที่เราเจอ คุณเห็นไหมครับว่าลักษณะข้าวเนี่ย ตรงไหนที่น้ำน้อยๆเนี่ย ข้าวจะเตี้ย ตรงไหนที่น้ำสูงๆเนี่ย ข้าวจะสูง ดูอย่างนี้สิครับเนี่ย เห็นไหมครับว่าแปลงเมื่อกี้กับแปลงเนี้ยต่างกันเลยเห็นไหมครับ ข้าวสูงต่างกัน อันนี้ข้าวเป็นศอกเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ คุณอยากจะให้ข้าวสูงอ่ะ คุณก็แค่อัดน้ำให้เยอะนะครับ ในฤดูหนาวอ่ะ ใส่น้ำเข้าไปเยอะๆเลย ถ้าคุณมีน้ำเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่ในฤดูหนาวมันก็เป็นฤดูที่บีบบังคับอยู่ดีแหละครับ เป็นฤดูที่เราหาน้ำมามาเติมมาใส่ไม่ได้นะครับ ผมพูดแบบนี้ดีกว่าเนาะ ก็คือฤดูหนาวเนี่ย เราก็จะเป็นพฤติกรรมอีกอย่างก็คือเราหาน้ำมาใส่ไม่ได้นะครับ เมื่อเราหาน้ำมาใส่ไม่ได้ ข้าวมันก็เลยเตี้ยแก่น อีตรงไหนที่เป็นแอ่งน้ำหรือว่าน้ำเยอะๆน้ำลึกๆอ่าตรงนั้นข้าวก็จะสูง มันก็เหมือน มองตัวเราเองดีกว่า มองตัวเราเองเป็นหลักพื้นฐานเลยก็ได้การทำนานะครับ หลักพื้นฐานในการมองตัวเองอะไรครับ ท่านคิดว่าถ้าท่านโดนน้ำท่วมอ่ะ ท่านจะว่ายขึ้นมาไหม หรือว่าท่านจะเขย่งตัวเองขึ้นมาไหมถ้าท่านโดนน้ำท่วมหรือว่าน้ำกำลังจะท่วมปากท่านท่วมจมูกท่านเนี่ยท่านจะยืดไหม ข้าวก็เป็นพฤติกรรมเหมือนกันครับ ก็คือข้าวถ้าท่วมสะดือท่วมท้องเขาก็จะยืดตัวเองขึ้นมาครับ เพื่อหนีน้ำ ฉะนั้นเราก็จะใช้ธรรมชาติตรงนี้ให้เป็นหลักครับ ก็คือเราอยากให้ข้าวสูงก็แค่อัดน้ำให้เยอะ ให้ท่วมต้นข้าวเดี๋ยวต้นข้าวจะยืดตัวเองขึ้นมาโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยสักเม็ดเดียวครับ นี่คือหลักการมองตนเองเป็นหลัก สอง สิ่งที่เราอยากให้มองอีกอย่างหนึ่งก็คือ พฤติกรรมการป่วยการกินอาหารของเรา นะครับว่า เราจะรอให้ตัวเองป่วยก่อน แล้วค่อยทำการรักษา หรือเราจะกินยา เมื่อเราใกล้จะป่วยหรือเรารู้ตนเองว่าเรากำลังจะไม่สบายเรากินยา หรือท่านจะรอให้มันเป็นหนัก แล้วค่อยแก้ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่าน ผมแค่อธิบายในหลัก เอาตนเองเป็น เป็นพื้นฐานนะครับ เอาตัวเองเป็นพื้นฐานคือไม่ใช่เอาตัวผมเป็นพื้นฐานให้ทุกท่านนะผมให้ทุกท่านกลับไปมองตนเองเป็นพื้นฐานของการใช้ใช้ชีวิตดำรงชีวิต การทำงานการทำการเกษตรการทำอะไรก็แล้วแต่ให้มองพื้นฐานตนเองเป็นหลัก พื้นฐานตนเองหรือว่า พื้นฐานคำว่าเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันคือเป็นจุดศูนย์กลางหรือพื้นฐานของการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จนะครับ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณมองตนเองก่อนนะครับ ถ้าตนเองมีวินัยมีระเบียบมีการจัดการการจัดระเบียบการจัดวินัยให้ตนเองเนี่ย ท่านเชื่อไหมครับว่าไอ้คนคนนั้นอ่ะยังไงก็สำเร็จ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แต่ คุณลองมองกลับใหม่ มันจะสำเร็จ ในสิ่งที่มันมีพื้นฐาน การสำเร็จนั้นมาได้แค่นั้นนะครับเช่นไอ้คนคนนี้มีวินัยมากนะครับมีวินัยบ้าง มีการเป็นระเบียบ มีการทำทุกอย่างครบสมบูรณ์แบบของมนุษย์ทุกอย่าง แล้วทำดีด้วยนะครับมีระเบียบมีเวลามีกรอบทุกอย่างของชีวิต คิดตลอดนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างอยู่ในระเบียบอยู่ในวินัยตลอดแต่มันไม่มีตังค์มันไม่มีเงิน ความสำเร็จของเขาก็ จะสำเร็จเท่ากับทุนชีวิตที่เขามีนะครับต้องพูดอย่างนี้ข้าวก็เหมือนกัน ข้าวก็ ทำทุกอย่างตามระเบียบตามเวลาตามอายุข้าวทุกอย่าง แต่บั้นปลายชีวิตของข้าว มันจะได้ผลผลิตเยอะหรือผลผลิตน้อยมันก็อยู่ที่ต้นทุนการใส่ยาใส่ปุ๋ยเหมือนกันครับเขาเรียกต้นทุนชีวิต ต้นทุนชีวิตทั้งมนุษย์แล้วก็พืชเนี่ยมันไม่เหมือนกัน คนมีเงินเยอะมีทุนเยอะ ก็ใช้ชีวิต ดีใช้ชีวิตตามระเบียบและในระเบียบนั้นก็จะง่าย แล้วก็ใส่ได้เต็มร้อยไงครับ พืชก็เหมือนกัน นี่ก็คือการดำรงชีวิต ของพืชกับคนอ่ะเหมือนกัน ใช้การเกิดตั้งแต่เป็นเมล็ดอ่อนเราก็เกิดเหมือนกันแหละครับสุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตมันก็ประสบความสำเร็จในอีกแต่ละแบบของแต่ละคนแต่ละพืชแต่ในระหว่างทางที่มันใช้ชีวิตอ่ะ พืชหรือว่าคนอ่ะมันเจออะไรบ้างแล้วมันจัดการกับปัญหาที่เกิดเป็นระเบียบเป็นวินัยแบบไหน แก้แบบไหนแก้ทีละจุด หรือว่าจะไม่แก้ปล่อยปละละเลยจนมา พังหรือว่าแก้ปัญหาไม่ทัน มันก็อยู่ที่ตัวท่านเลือกว่าท่านจะเลือกแบบไหน มันก็อาจจะเหนื่อยนะครับ การที่ผมพูดแบบเนี้ยมันก็อาจจะเหนื่อย แต่จริงๆมันไม่ได้เหนื่อยครับ มันเป็นการฝึกมันเป็นการสอนตนเองนะครับ ให้เราเนี่ย มีระเบียบ นะครับมีระบบการจัดการชีวิต มีระบบการจัดการพืช ให้มันไปในแนวทางที่ ค่อยๆดีขึ้น ผมไม่ได้ อยากจะแนะนำว่า ทำให้มันดีในวันนี้นะครับ คือแต่วันนี้คุณทำดีที่สุดหรือยังในลักษณะข้าวแบบนี้ ความหมายของผมคือแบบนี้ เช่น ข้าวเหลืองเนี่ย ข้าวเหลืองข้าวแจ้ ข้าวแกน เหลืองแจ้แคะแกนในฤดูหนาว ท่านใส่ปุ๋ยยังครับ ท่านใส่ปุ๋ยแล้ว ท่านฉีดยาเชื้อราฉีดยาทุกอย่างเพี้ยเพอหนอนเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับคือวันนี้ท่านทำดีที่สุดแล้ว ท่านทำเสร็จแล้วจบแล้ว ท่านไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วครับ ข้าวจะเหลืองจะแก้จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในดงข้าวท่านไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปหาเงินไปลงทุนอะไรแล้วครับรอครับ รอจนกว่าระยะเวลาที่เราทำไปแล้วอ่ะมันจะย้อนกลับมาให้เราทำไหม ท่านเข้าใจตรงนี้ไหม คือ ผมไม่อยากให้ท่านเป็นเหมือน คนที่จะเอาวันนี้ให้มันเห็นเลยเนี่ยมันมันไม่ได้นะครับ เหมือนเราไม่สบายเราจะกินยาเม็ดเดียวเม็ดเดียวแล้ว เราจะกินปุ๊บหายเลยมันไม่มียาใดในโลกนี้วิเศษแบบนั้นนะครับ มันมีแต่แบบกินวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ก็อาจจะดีขึ้น ข้าวก็เหมือนกันเราฉีดเราใส่วันนี้มันอาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงพรุ่งนี้มันอาจจะดีขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แล้วเมื่อมันดีขึ้น จนไปถึงระยะที่เราจะต้องฉีดอีกรอบหนึ่งเนี่ย ท่านฉีดหรือเปล่า ผมต้องมองนี้ว่าท่านฉีดหรือเปล่าถ้าท่านไม่ฉีดมันก็เรียกว่า ไม่หายขาด เข้าใจตรงนี้ไหมครับ ถ้าเทียบถึงชีวิตเราก็พูดในหลักของเราก็คือ ท่านไม่กินยาให้มันหายขาด เมื่อท่านไม่กินยาให้มันหายขาด ตอนท่านมองว่าท่านหายแล้วท่านหยุดกินยาแล้วหยุดการรักษาแล้วเหมือนหมอ ให้ท่าน กินยาให้ท่านดูแลตนเองเนี่ย ตลอดสิบวันแต่ท่านดูแลตัวเองได้แค่ห้าวัน แล้วอีกหกเจ็ดวันท่านไม่สนใจท่านไม่กินยาท่านไม่ใส่ใจท่านมองว่าท่านหายแล้วนั่นแหละครับเรียกว่าการทำให้มันดื้อยานะครับ พืชก็เหมือนกัน เรารักษาโรคหายแล้ว รักษาหนอนหายแล้ว แต่เรา ถึงระยะเวลาที่จะต้องฉีดให้เป็นเหมือนวัคซีนแต่ท่านดันไม่ฉีดไงท่านบอกว่ามันหายแล้วมันจบแล้วท่านก็เลยไม่ฉีดไม่ดูแลนั่นแหละครับคือการทำให้มันดื้อ แล้วเมื่อมันดื้อ คราวนี้แหละครับ การรักษามันก็จะใช้ระยะเวลามากขึ้นไปกว่าเก่า แทนที่ข้าวจะกลับมาสมบูรณ์ได้ไวเขียวได้ไวก็กลับกลายมาเป็นการ รักษาฉีดซ้ำฉีดซากฉีดจน ร่างกาย ข้าวหรือว่าต้นข้าวเนี่ยเกิดสภาวะโทรมยา เพราะจะรีบรักษาให้มันจบ ก็ไม่ยอมทำไงครับ ปล่อยยื้อจนมันดื้อคราวนี้เมื่อมันดื้อก็ฉีดซ้ำฉีดซากจนมันโทรมจนมันเสียจนต้นไม่สามารถรับ โรครับยาไหว เหมือนร่างกายมนุษย์ก็เหมือนกัน เขาสั่งให้คุณกินยาเจ็ดวันแต่คุณกินยาได้ห้าวัน สุดท้ายแล้วคุณบอกว่าหายแล้วคุณก็ไม่กินยาต่อไม่ดูแลต่อ สุดท้ายแล้ว คุณเป็นหนักขึ้น ร่างกายคุณต้านยา ร่างกายต้านยานะครับเริ่มไม่รับยา เขาก็จะใช้ยาที่รุนแรงขึ้น เมื่อมันใช้ยาที่รุนแรงขึ้น สภาพท่านก็รับเรื่องยาไม่ไหว ก็เกิดสภาวะไตวาย ล่มร่างกายก็จะเริ่มเน่า เริ่มพังแล้วก็จะทรุดลงไปเรื่อยๆนี่แหละครับ คือ มองวงจรชีวิตเราเลยนะครับมองวงจรชีวิตเราเนี่ย นะครับ แล้วคุณจะทำทุกอย่างง่าย นะครับ เอาพื้นฐานเราเป็นหลัก แม้แต่ตัวคุณเองอ่ะคุณยังหนาวเลยคุณคิดว่าพืชไม่หนาวเหรอครับ คุณลองมองในสภาวะหน้าหนาวสิครับว่า หน้าหนาวเนี่ย มนุษย์เรายังไม่อยากจะตื่นนอนเลย มนุษย์เรายังไม่อยากจะทำงานเลย มนุษย์ยังรู้สึกขี้เกียจเลยครับ พืชเหล่านี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเขาก็มีอาการพฤติกรรมเหมือนกันทุกอย่างแหละครับ ไม่อยากจะหาอาหารไม่อยากจะกินไม่อยากจะอะไรมันมันเย็นไปหมดครับ แล้วเราทำอะไรครับเราก็ตะบี้ตะบันฉีดทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่เขาบอกว่าใส่ในฤดูหนาวแล้วมันเขียวได้มันงามได้เราก็สรรหาสารพัดใส่ สุดท้ายแล้วพัง มันก็แล้วแต่แนวมุมมองของท่าน นะครับ คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะบางคนกลัวเรื่องบัวคุณจะไปกลัวทำไมครับบัว มันลง เราก็แก้ด้วยปุ๋ยสิครับ คือยาน่ะเราฉีดอยู่แล้วครับยังไงเราก็ต้องฉีดถึงทุก เจ็ดถึงสิบ วันอยู่แล้วจะอยู่ไม่อยู่อย่าไปสนใจครับ ไม่อยู่สิ่งที่มันจะช่วยคุณได้มันก็คือปุ๋ยทางดินก็คือตัวยูเรียมันจะช่วยคุณได้ นะครับแต่คนมองว่า เห็นแล้วมันหมดมันแรงมันท้อนะครับ ส่วนตัวผมผมก็ท้าให้มันลงนะบัวแต่ผมไม่เคยกลัวหรอกครับ มันลงผมก็มีวิธีแก้ของผม เพราะไม่ใช่ว่าผมไม่มีประสบการณ์ผมก็มีประสบการณ์มาแล้วนะครับเรื่องบัวลองย้อนกลับคลิปไปดูตอนเรื่องบัวผมอะลงเต็มนาเลยผลผลิตมันก็ไม่ได้ลดต่ำไปกว่านี้ครับ แค่เรามองข้าวทุกวันมองให้ออกมองให้เป็นสังเกตให้เป็น วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับเราก็มาพูดคุยนะครับ เราไม่รู้จะสอนอะไรเนาะเราก็พูดในเชิง เปรียบเปยนะครับเปรียบเปยสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกท่านเข้าใจนะครับว่า ข้าวเนี่ย มันก็เหมือนเราแหละครับ มันมีระยะเวลามีกำหนดชีวิตนะครับการที่เราจะไปเร่งเขียวเร่งงามตลอดเวลาเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ พืชหรือว่ามนุษย์มันก็มีเวลาเจ็บป่วยเหมือนกันแหละครับ แต่เจ็บป่วยแล้วเนี่ย ทันทันหรือเปล่าทันทันรักษาทันทันกินยาทันทันฉีดยาหรือเปล่า หรือว่า ท่านจะปล่อยให้มันโทรมให้มันหนัก แล้วค่อยมาฉีดมาแก้แล้วมันจะรับไหวไหม ผมให้มองแบบนี้ส่วนเรื่องแมลงผีเสื้อหนอนอะไรต่างๆเนี่ยมันเรื่องเด็กๆครับ คือวงจรมันก็ง่ายๆนะครับเหมือนที่ผมเคยอธิบายไปแล้ววงจรหนอน หรือว่าวงจรผีเสื้อมันเด็กน้อยครับ ผีเสื้อมันมาอยู่ในนาข้าวขาวๆเต็มนาก็ซึ่งซึ่งสื่อถึงหมายความว่า ผีเสื้อไม่ได้ทำลายข้าวแต่ไข่หนอนน่ะทำลายนะครับเนี่ยท่านก็คิดได้เลยว่าควรจะหายาคุมไข่กับยาฆ่าหนอนไม่ใช่ยาฆ่าผีเสื้อ อย่ามั่วนะครับ เห็นไหม สอง ข้าวเป็นใบเหลือง เป็นใบไหม้เป็นใบลายท่านไม่รู้หรอกครับว่าใบเหลืองใบไหม้ใบลายตรงไหนเป็นบ้างท่านไม่รู้หรอกครับท่านจะรู้จริงๆก็ตอนที่ท่านผสมยาฉีดแล้วแล้วท่านก็บอกเว้ยเอ้ยรู้งี้ใส่ยารู้อย่างนี้นะครับความหมายของท่านรู้อย่างนี้ใส่ยาเชื้อราไปด้วยดีกว่าเพราะว่าตรงนู้นเป็น ตรงนี้เป็น ก็นี่ไงเพราะว่าไม่ไม่ได้สนใจตรงนี้คือคำว่าเชื้อราเนี่ยก็ควรจะใส่ให้หมดไหมใส่ให้ครบทุกตัวไหม เพราะว่าเราไม่รู้ไง คุณจะมาเดินดูต้นข้าวทุกต้นในนาคุณได้เหรอครับคุณเก่งขนาดนั้นเลยเหรอคุณจะเดินสำรวจตั้งแต่มุมนี้เดินลุยตั้งแต่มุมนี้ไปเลยนะครับเดินสำรวจหมดเลยว่าในนาเรามีแมลงอะไรมีเชื้อราอะไรนี่แม่งนาแค่สี่ไร่ ถ้านาเป็นร้อยไร่เป็นพันไร่ไม่ตายเลยเหรอครับเดินดูตายเลยเหรอ ไม่ไหวหรอกครับอย่างนั้นผมมองมันไม่ไหวหรอกครับ คือข้าวเราเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับหนอนหนึ่ง ไข่หนึ่ง เชื้อรา ไวรัส นะครับเพี้ยห้าอย่าง เนี่ยเรื่องศัตรูมันมีแค่ห้าอย่าง จบแล้ว เนี่ยคุณคุณคุณอยากจะฆ่าศัตรูมันมีแค่ห้าตัว ในนาข้าว ส่วนเรื่องฮอร์โมนบำรุงปุ๋ยเกล็ดต่างๆเนี่ยไอเนี่ยตัวนำ แมลงห้าตัวนี้มาคิดแค่นั้นนะ ถ้าคุณใส่ไอ้สามอย่างสุดท้ายก็คือเสริมปุ๋ยเกล็ด กรดอะมิโนไอ้สามตัวนี้ถ้าคุณใส่ลงไปในจำนวนที่เยอะคุณย่อมเสี่ยงกับเรื่องแมลงเรื่องเชื้อรานะคิดไว้แค่นี้ แต่ถ้าไม่ใส่ ข้าวก็ไม่ได้ผลผลิต วันๆดีแต่รักษาโรคนะครับ ดีแต่รักษาแมลงนะครับแต่ไม่เคยบำรุงต้นข้าวมันก็ไร้ค่า ต้นข้าวมันจะมีความต้านทานได้ยังไง คุณไม่กินวิตามินคุณไม่กินอะไรเลยคุณกินแต่น้ำเกลือนะ คุณจะได้สารอาหารครบไหม คุณจะแข็งแรงไหม คุณจะมีชีวิตเหมือน คนที่มีร่างกายดีได้ไหม มันก็ไม่ได้นะครับ ของทุกอย่างควรจะใส่ให้ครบควรจะดูแลให้ครบ โอเคนะครับวันนี้ก็คงยาวแล้ว พูดเรื่องแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ บางทีเราให้ความรู้ มันเหมือนมันจะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสนุกนะครับเพราะว่าเราให้ไปหมดแล้วมันก็จะรู้สึกไม่สนุกเราลองมาพูดการ ใช้ชีวิตแบบนี้กันบ้างดีกว่าน่าจะดีกว่าเยอะ ผมก็เอาเฉพาะคนที่เขาชอบนะครับคนที่ชอบคนที่เข้าใจนะคนที่ไม่ชอบคนที่ไม่เข้าใจก็เลื่อนผ่านนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องดูนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมให้ความรู้ที่พวกคุณไปมันก็หมดแล้วนะครับพวกคุณก็เอาไปใช้กันหมดแล้วแล้วคุณก็เข้าใจกันดีว่า ใช้แล้วมันเป็นยังไง คราวนี้พวกคุณก็ไปสรรหาวิธีอื่นๆ ช่องอื่นๆเขาก็อาจมีวิธีอื่นๆมาให้คุณศึกษานั่นแหละครับแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเหมือนเหมือนในสิ่งที่ผมให้นั่นแหละ ส่วนนอกนั้นคราวนี้มันก็จะเป็นพวกการสรรหาเอาฮอร์โมนเอายาอะไรมาใส่แล้วพวกท่านก็ไปตามเทรนตามกระแสอะไรประมาณนั้น ข้าวเขียว ข้าวไม่เขียวเลยครับข้าวเหลืองใส่เบียร์ปุ๊บเขียวแม่งใส่เบียร์เบียร์ขวดเท่าไหร่ครับคิดมั้งนะ แล้วก็มาบ่นว่าต้นทุนในการทำนาเยอะ แต่ใส่เบียร์ได้นี่ก็คือพวกคุณรวยนะครับ ผมก็ไม่รู้พวกคุณคิดอะไรกันเนาะ สำหรับผมผมไม่ได้ใส่อะไรเลยครับเบียร์เบอร์ผมไม่ใส่หรอกใส่ทำหาอะไรเอาไว้กินดีกว่าไหมครับ ผมเอาเบียร์ไว้กินดีกว่าไหม เออมนุษย์เรานี่ก็แปลกนะครับ สรรหาอะไรที่มันจะโกงธรรมชาติ คุณไม่มีทางชนะธรรมชาติหรอกครับ ใส่เบียร์ใส่อะไรมากๆก็ ระวังตอนจบนะครับ เชื้อรากับเพลี้ยมันแรงระวังให้ดีนะครับ กลิ่นอะไรที่มันฉีดแล้วมันหอมมากอ่ะก็ระวังให้ดีนะครับ ไม่เพลี้ยเอ่ยไม่หนอนเอ่ย ไม่เชื้อราเอ่ยก็ระวังให้ดีนะครับจะหาว่าไม่เตือน ธรรมชาติมันมีกลิ่นมีคลอโรฟิลที่ขับแมลงหรือว่าดึงดูดแมลงได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ